สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์ของสวยๆงามๆนะคะ แต่ว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ช่วงอยู่บ้านต้านโควิด -19 กันนะคะ เพราะคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยู่บ้านกันนะคะ อาจจะเครียดกันเพราะว่าอยู่ที่บ้านกันมาเนี่ยก็หลายวันหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์เพราะว่าจะแชร์ไอเดียนะคะ ในการใช้กระเป๋าของตัวเองนะคะ แล้วก็แนะนำว่ากระเป๋าแบบไหนที่ควรจะใช้ช่วงนี้นะคะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาดน้องกระเป๋าด้วยนะคะ ข้อแนะนำหลักๆนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือใช้กระเป๋าใบเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นการลดพื้นผิวสัมผัสนะคะ ของกระเป๋าเองทำให้มีการเสี่ยงในการมีเชื้อโรคนะคะ เกาะติดอยู่บนกระเป๋าเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ สาวๆที่เป็นบ้าของฟางนะ ต้องพยายามลดไซส์ในการใช้ของของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ ข้อที่2นะคะ อย่าพยายามใช้กระเป๋าที่มีราคาที่แพงเกินไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องทำความสะอาดเนี่ยกระเป๋าบ่อยๆถ้าเกิดว่ากระเป๋าเนี่ยแพงเกินไปแล้วเราทำความสะอาดเนี่ยกระเป๋าเสียโดยเฉพาะพวกหนังอะไรเงี้ยนะคะ lambskin อะไรเงี้ยมันเป็นการเสี่ยงนะคะแล้วก็เสียดายถ้าเกิดว่ากระเป๋าหรือว่าหนังของน้องกระเป๋าเนี่ยจะเสียไปนะคะ ข้อที่3นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยจะขอแนะนำว่าให้ใช้กระเป๋าลักษณะผ้าใบนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้พวก PVC อะไรเงี้ยนะคะ ที่สามารถเช็ดได้ง่าย ๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไม่เสี่ยงในการทำให้material นั้นๆนะคะ เสียจากการทำความสะอาดนะคะ หลักๆแล้วนะถ้าอย่างตัวเองเนี้ยมีกระเป๋าหลุยเยอะนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปใช้กระเป๋าที่เป็น canvas เกือบหมดอะไรเงี้ยซะมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนมีลักษณะที่เป็น damier เขาเรียกอะไร ebene ใช่ไหม damier ebene นะคะ กระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้นะคะออกมาใช้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าที่มีส่วน cowhide เยอะๆนะคะ ช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงเนื่องจากว่าเราต้องทำความสะอาดนะ ก็ไม่ทราบว่ามันจะทำให้ส่วน cowhide เนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวเองแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเช็ดไปก็ไม่ค่อยเสียดายไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ หลักๆแล้วก็คือ 3 ข้อนี้นะคะ มาดูกันว่ากระเป๋าที่ตอนนี้นะซีล่าใช้นะคะ เป็นไปไหนมั่งนะคะ หลักๆแล้วนะจะบอกว่าทุกวันนี้ดัดแปลงใช้ 2 ชิ้นนี้มากสุดนะคะ นี้ไม่แน่ใจว่า มาจากเมื่อไหร่นะคะ คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะจนกระทั่งช่วงนี้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่มีน้องกระเป๋าที่เป็น damier ebene มากเท่าไหร่นะคะ มีหลักๆก็คือมีชิ้นนี้กับตัวน้อง Speedy นะคะ เป็นแบรนด์ Speedy เขาเรียกอะไร Speedy B ไซส์25 นะคะ แต่ว่าณช่วงนี้เนี่ยตัวเองพยายามจะถือของซึ่งปกติตัวเองเป็นคนถือของน้อยอยู่แล้วนะคะ ใบเนี้ยใหญ่เกินไปสำหรับการใช้ของตัวเองนะคะ แล้วก็คิดว่าช่วงนี้นะใช้เป็น cross body จะง่ายสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหรือไม่ก็คือเป็นสะพายไหล่อะไรเงี้ยจะง่ายสุดที่ดีกว่าที่จะเป็นลักษณะแบบเป็นถือหูหิ้วขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้นะคะ เขาจะมาในลักษณะแบบนี้เนาะเขาจะมีหูหิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวกระเป๋าเลย เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร cosmetic pouch ซึ่งไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรคือได้มานานมากแล้วนะคะ ก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะเอาน้องสายนะคะ ซึ่งสายอันนี้นะคะเป็นสายหนังสีดำนะคะ มาจากน้อง Palm Springs mini backpack นะคะ ก็คือมาจากน้องใบนี้นะคะ คือส่วนที่เป็นสายนะคะเขาติดมาแบบนี้เลยนะคะ ลองเอาออกแล้วมันเอาออกลำบากมากนะคะ เพราะเหมือนกับว่าตรงส่วนห่วงเนี่ยเขาออกยากมากก็ไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากเขาเป็นลักษณะหนังแบบนี้มันเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ เราก็พอเราใช้สายของน้อง Palm Springs Mini Backpack มาใช่ไหมคะ ก็เอาน้องเขามาทำเป็นลักษณะ cross body เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะ cross body นะคะ คือสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยเพียงพอในการใช้งานของตัวเองนะ อันนี้ให้ดูเลยนะคะ เพราะความจริงแล้วเนี่ยตัวเองคนถือของน้อย เนี่ย อันนี้คือที่ถือทุกวันนะขณะนี้นะคะหนึ่งก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ rub นะคะ ฉีดได้ทุกที่นะคะ surface ก็ได้ฉีดมือก็ได้นะคะสองก็คือ clay นะคะ เป็นลักษณะพวงกุญแจของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ถือทุกวันนะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นลักษณะ lip glow เฉยๆนะคะ มีแค่นี้นะคะที่ตัวเองใช้นะคะ คือสำหรับตัวเองเนี่ยแค่นี้นะคะใบเล็กๆอย่างเงี้ยเพียงพอในการใช้ของตัวเองนะคะ อีกใบนะคะ ซึ่งดัดแปลงมาใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือน้องsmall pouch นะคะ ก็คือน้องใบเล็กจาก multi pochette นะคะ ก็คือใบนี้นะคะ แล้วก็ใช้สายนะคะที่ได้มาจาก จำชื่อไม่ได้ละ My Organize My Bag Organize My Purse เดี๋ยวลิงก์ให้ดูแล้วกันนะคะ ซึ่งเป็นสายโลหะทองแบบนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเขาสะดวกเวลาสมมติว่าไปเดินน้องลีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องใบเนี้ยเพียงพอนะคะ แล้วก็เหมือนกันที่ตัวเองใส่ทุกวันนะคะ ให้ดูเนาะคือเขาก็เล็กๆอันนี้มีเห็นไหมมี lip glow อยู่ข้างในแล้วอันหนึ่งนะคะ ก็ ใส่น้อง lip glow ใช่ไหมใส่น้อง clay key pouch อันเนี้ยนะคะ เราก็ใส่น้องที่เป็นแอลกอฮอล์ rub นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเดินน้องลีโอก็คือใส่แค่ถุง poop bag ของเขานะ แล้วก็ครีมนิดหน่อยนะคะ เพียงพอนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสำหรับตัวเองที่ใช้ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็น้องกระเป๋าเนี่ย ถึงแม้เขาจะมี cowhide ตรงนี้นะ แต่เขาเล็กมากนะคะ เช็ดไปเบาๆเนี่ย ตัวเองไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ เวลาใช้ตอนนี้นะคะ ก็คือจะเอาด้าน cowhide เนี่ยเอาเข้าข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยก็จะไม่ค่อยกังวลว่าฝั่งนี้เขาจะเปื้อนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะเขาถือออกมาเขาจะเป็นลักษณะประมาณขนาดนี้นะคะ ก็เพียงพอในการใช้ของตัวเองนะคะ แล้วกระเป๋าใบอื่นที่ส่วนตัวคิดว่าสามารถใช้ได้ช่วงนี้เลยนะคะ ที่น่าใช้ก็คือน้อง Palm Springs Mini Backpack นะคะ ถ้าใช้จริงๆอาจจะต้องเอาน้องตัวที่เป็นพวก bag charm ออกนะคะ เพราะว่าจะได้ลดการมีพื้นผิวสัมผัสนะเนาะ แล้วก็น้องเขาก็เป็นหนังอย่างนี้นะคะ สามารถเช็ดได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็มีความจุที่ดีนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะถือของเพิ่มขึ้นนะคะ ก็นี่ไงเนาะน้อง Palm Springs Mini Backpack ทุกคนรู้จักเคยทำคลิปแล้วนะคะ ไปหาดูได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใช้ช่วงนี้นะคะ มาถึงสาวๆที่ไม่สามารถลดไซส์ในการใช้ของได้นะคะ หรือว่าบางทีเวลาตัวเองไปทำงานเราก็ต้องถือพวกเสื้อคลุมหรืออะไรผ้าพันคออะไรเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเองจะถือใบนี้นะคะ ใบนี้มากกว่านะคะ ใบนี้ที่ใช้บ่อยๆนะคะ ก็เป็นน้อง LV My World Tour นะคะ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ดูนะใบนี้นะคะ ก็ใบนี้นะเขามีความจุที่ดีนะคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เป็นหนังแล้วก็เป็น canvas นะคะ สามารถเช็ดตรง สายได้ง่าย ๆนะคะ ถือให้ดูนะคะ ก็ประมาณขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอีกใบที่น่าใช้ช่วงนี้ถ้าอยากจะถือกระเป๋าใบใหญ่ ๆ นะคะ อีกใบหนึ่งอยู่ตรงข้างๆกันเลยนะคะ ก็คือน้อง On the go MM นะคะ ซึ่งเขาก็มีความเป็น เรียกอะไร canvas นะคะ ทั้งใบนะคะ ใบนี้นะคะก็คืออ๋อนี่ของยังเต็มอยู่ ของจะลง จะถือแบบสะพายอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะถือแบบ ถืออย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ซึ่งก็ทำความสะอาดได้ง่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ยืนเนาะ นั่งให้ดูว่าถือยังไงประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยนะคะเขาจะเป็น เนี่ยนะคะเขาจะขนาดประมาณขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆจะทำรีวิวน้องใบนี้นะ กับน้อง Neverfull นะคะ มาเทียบกันให้ดูนะคะค่ะก็นี่นะคะเป็นไอเดียเกี่ยวกับน้องกระเป๋าที่ใช้ตอนนี้นะคะ ในชีวิตจริงนะคะของซิล่าเองนะคะ หรือว่าหมอซิล่าเนี่ยนะ เวลาทำงานจริงๆเนี่ยทุกวันนี้นะที่ถือไปทำงานเลยนะคะ ก็คือ ถือน้องใบนี้ <laughs> ซึ่งความจริงแล้วเป็น PVC ธรรมดานะคะ จาก harrods นะเนาะซึ่งความจริงอ่ะไอตัวนี้ได้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มานานแล้ว แล้วทุกวันเนี่ยใช้เป็น lunch box bag นะคะ เพราะว่าเขาเบาเนาะเขาใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีความกังวลแต่อย่างใดนะคะ เวลากลับบ้านมาก็เช็ด ทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาใส่ของพวกก็จะมีน้ำเนาะมีน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีอาหารที่คุณแม่เตรียมให้ไปทานตอนกลางวันที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่แพงนะคะ ที่ไปทำงานทุกวันนะคะ กับน้องใบนี้นอกจากจะมี lunch box แล้วเนี่ย ก็คือจะถือ 2 ชิ้นนี้นะคะ ก็คือ alcohol rub นะคะ กับน้อง clay นะคะ ก็คือเป็น key pouch เท่านี้นะคะ ที่ทำงานก็มีน้อง lip glow ทิ้งอยู่แล้วนะคะ ในที่ทำงานนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องถือไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ง่ายๆ ใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่ซีร่านะคะ ใช้ทำความสะอาดเนี่ยหลักๆ แล้วจะมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างนะคะ เป็นอุปกรณ์ในการใช้ทำความสะอาด disinfection เนาะ เห็นเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น alcohol rub นะคะ ได้มาจาก Woolworths นะคะ ซึ่งก็เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ออสเตรเลีย ซื้อมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้ไปหาดูก็ไม่มีนะคะ โชคดีที่ได้มาหลายกระปุกเหมือนกันนะคะ แล้วได้มีกระปุกใหญ่ด้วยนะคะ ก็อันนี้ดีที่ว่าเขาแค่สเปรย์นะ ก็คือสเปรย์ใส่มือสเปรย์ใส่พื้นผิวสเปรย์อะไรก็ได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคิดว่าเขามีประโยชน์มากกว่าน้องไอ้พวกที่เป็น hand sanitizer พวก hand gel ทั้งหลายแหล่นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้สเปรย์พื้นผิวอะไรได้ด้วยนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็ระเหยเร็วนะคะ อีก2ชิ้นนะคะ เป็น Dettol Wipe นะคะ ซึ่งก็มีหลายแบรนด์นะคะ อันนี้ก็ได้มาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มแตกตื่นกันที่เนี่ยนะคะ แต่ก็มีไม่เยอะนะหนึ่งแผ่นเนี่ยก็ใช้หลายอย่าง คือเปิดมันทีนึงเนี่ยหนึ่งแผ่นเนี่ยใช้สำหรับ ทุกอย่างเลยนะ ก็คือทั้งพื้นผิวทั้งของทั้งอะไรเงี้ยพยายามใช้ให้คุ้มนะคะ อันนี้อีกอันนึงก็คือเป็น alcohol swab นะคะ ซึ่งก็คือเป็น alcohol swab ที่ใช้ที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ หลักๆแล้วก็คือ 3 สิ่งนี้นะคะ ในการที่ใช้ disinfect นะคะของทั่วไปในชีวิตประจำวันนะตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปการทำความสะอาดของที่ต้องทำทุกวันทำวันละหลายครั้ง นั่นก็คือมือถือนั่นเอง มือถือตอนนี้ใช้ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ ในชีวิตจริงนะคะ เช็ดตลอดนะคะ มือถือ เพราะว่ามือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจับมากที่สุดแล้วก็สกปรกมากที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เช็ดบ่อยๆก็คือของชิ้นนี้นะคะ clay หรือว่า key pouch เดี๋ยวลองดูคลิปนั้นดูนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ดูเลยนะ เอาง่ายๆเลยใบนี้ นะคะทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋านะ ถ้าอยากจะแบบว่าเร็วๆนะ ก็คือสเปรย์ไปเลยนะคะ ใช้ตัวเนี้ยนะ สเปรย์ไปเลย สเปรย์เสร็จนะคะ ก็รอแป๊บนึง แล้วก็รับนะคะ รับให้มันทั่วๆนะคะ แล้วก็ถ้าในชีวิตจริงก็คือสเปรย์ให้ทั่วไปถึงแบบสายอะไรด้วยนะคะ ให้เขาสะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นการทำความสะอาดกระเป๋าง่ายๆเลยนะคะ หรือว่า ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการทำความสะอาดกระเป๋าเพราะเล็กไปนะคะ แล้วก็แห้งเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้แบบทำความสะอาดมือถือเร็วๆเนี่ย อันนี้โอเคนะคะ อันนี้นะอย่างที่หมอบอกอย่างที่ซีล่าบอกนะคะ1ชิ้นเนี่ยต้องใช้ให้คุ้ม <laughs> เพราะว่าตอนนี้หายากยิ่งกว่าทองนะคะ1แผ่นเนี่ยนะ จะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ แต่พอดีตัวเองได้ของเดตอนะไอ้นะไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดนะคะ1แผ่นเล็กๆเนี่ยนะเขามีความเปียกที่ดีนะ เอาเลยนะ อย่างเงี้ยนะ เช็ดเลยนะคะ เช็ดนะคะ เช็ดทุก เอาให้แน่ใจนะว่าซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ข้างๆนะ ตามขอบโลหะนะคะ เช็ดไปเลยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ หนังเสียยังไงเนี่ยไม่ค่อยสนนะคะ ขณะในรถตัวเองเนี่ยเป็นหนังสีเบจนะก็เช็ดมันทุกที่นะคะ พวงมาลัยไม่มันเงาก็ไม่สนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ เอาความสะอาดนะฆ่าเชื้อไปก่อนนะคะ คือเช็ดทุกซอกทุกมุมนะคะ ตามพวกโลหะเนี่ยเช็ดเยอะๆเลยนะคะ ถ้าของข้างในมันไม่มีอะไรนะคะ ถ้าอยากจะเช็ดก็เช็ดไปด้วยนะคะ แต่ปกติตัวเองก็ ไม่ได้เข้าเอาถือของเข้าออกบ่อยๆนะ แต่ว่าก็คือเนี่ยวิธีเช็ดหลักๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเช็ดทุกอันนะ ตามซอกตามมุมของไอ้เนี่ยเล็กๆเนี่ยเช็ดให้หมดนะคะ เช็ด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 อย่างเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมพอเขายังเปียกอยู่เนี่ย อย่างที่บอกว่า หายากยิ่งกว่าทองนะ เช็ดอะไรได้เช็ดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่างเงี้ยเช็ดไปเลยนะคะ อย่างที่หมอบอกเช็ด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 นะ ตามซอกตามมุมตามโลหะเนี่ยแหละตัวดีพวงกุญแจนะคะ กุญแจแต่ละอันเนี่ยเช็ดเลย แล้วแต่ละวันนะคะ ตัวเองก็จะเอาการ์ดทั้งหลายแหละเนี่ยเช็ดด้วยนะคะ ข้างในเนี่ยนะ อันนี้คือเอาการ์ดออกไปวางผึ่งอยู่นะคะ เพราะว่าเช็ดนะคะ และอย่างเนี้ยนะ อย่างพวกเนี้ยไม่ต้องกลัวเขาจะเสียนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาจะเสียนะ เช็ดไปเลย เพราะเขาเป็น canvas นะคะ เพราะว่า canvas เนี่ย เขามีความคงทนนะคะ เนี่ยเช็ดง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นพวกคาวไฮอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็อาจจะมีความกังวลนิดนึงในการใช้นะคะ เนี่ยเช็ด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 นะ นะคะ ก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้อย่างที่หมอบอกใช้ทุกวัน lunch box นะคะ เช็ดง่ายด้วย ชีวิตจริงเช็ดเยอะเพราะว่าอันนี้มันแบบเช็ดให้ดูนะ เนี่ยเช็ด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 นะคะ เอาให้แน่ใจว่าเราเช็ดทุกด้านนะของกระเป๋าแล้วก็ตามฐานด้วยนะ ตามแบบเนี่ยเงี้ยตามหูหิ้วเนี่ยหูหิ้วเนี่ยตัวดีนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ อันนี้คือสำคัญนะคะ ในการที่จะทำความสะอาดน้องกระเป๋านะคะ แล้วอย่างที่หมอบอกก็คือตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใช้ดีในการใส่มือด้วยแล้วก็เช็ดได้ด้วยนะคะ เนี่ยอันเนี้ยนะ อย่างที่หมอบอกว่า ฝั่งที่เป็นคาวไฮนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยกังวลนะคะ เช็ดไปเลยนะคะ มันจะดำหรือมันจะอะไรก็ช่างมันนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ ความสะอาดสำคัญสุดนะคะ เอาให้มันแบบทุกมุมเลยนะ ทุกด้านนะคะ โลหะนี่แหละตัวดีนะคะ เช็ดนะคะ ตามเนี่ยก็ดี อันนี้ก็คือใช้สายที่เป็นโลหะเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวล ถ้าเป็นสายคาวไฮนี่จะกังวลเวลาเช็ดเพราะมันเยอะเนาะ แต่ว่าทางนี้เช็ดไปเลยนะคะ เช็ดแบบ disinfect ไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ในช่วงนี้ในการเลือกใช้กระเป๋า แล้วก็การทำความสะอาดกระเป๋าช่วงนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะทำคลิปพวกของสวยๆงามๆนะคะ เพิ่มขึ้นให้ได้คลายเครียดกันช่วงอยู่บ้านต้านโควิดนะคะ แล้ววันไหนที่หมออยู่บ้านธรรมดานะคะ ไม่ได้ทำงานวันไหนที่เป็น day off เนี่ย ก็จะพยายามทำคลิปพวกนี้เพิ่มขึ้นละกันนะคะ พูดคุยกันได้หรือว่าคำติชมนะคะ ที่คอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าทาง Instagram นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่บ้านต้านโควิดนะคะ สู้ๆด้วยกัน ขอบคุณค่ะ